ขั้นตอนการติดต่อมิซูมิเมื่อเกิดเหตุขัดข้อง หากมีเหตุขัดข้องในขั้นตอนการขอราคาหรือสั่งซื้อ ลูกค้าสามารถติดต่อมิซูมิได้โดยตรง โดยการกดปุ่ม Contact MISUMI ซึ่งแบ่งเหตุขัดข้องออกเป็น สอง กรณี กรณีที่ หนึ่ง จำนวนสินค้าในสต็อกไม่เพียงพอต่อความต้องการ สามารถกดที่ปุ่ม Contact MISUMI ได้ทั้งจากหน้าสินค้า หน้ารถเข็น หรือหน้า Quotation Order Entry เมื่อกดปุ่ม Contact MISUMI แล้ว จะแสดง Inquiry Form สำหรับกรอกจำนวนสินค้าและวันจัดส่งที่ต้องการ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อย ให้กดปุ่ม Send Inquiry เพื่อส่ง Inquiry ได้เลย กรณีที่ สอง รหัสสินค้าไม่ตรง หรือไม่พบรหัสสินค้าที่ต้องการ สามารถกดปุ่ม Contact MISUMI เพื่อให้ MISUMI ตรวจสอบสินค้านั้น จากนั้นให้กรอกรหัสสินค้าที่ต้องการ และกดปุ่ม Send Inquiry หลังจากกดปุ่ม Send Inquiry จะแสดงให้เห็นว่าคำร้องได้ถูกส่งสำเร็จแล้วสำหรับทั้งสองกรณี สามารถกดที่ปุ่ม See Inquiry List เพื่อติดตามหรือตรวจสอบสถานะรายการ Inquiry ต่างๆ ได้ หากได้รับการตอบกลับจากมิซูมิในกรณีที่หาสินค้าได้ตามต้องการ จะปรากฏปุ่ม Add to Cart ลูกค้าสามารถเพิ่มสินค้าใส่รถเข็น และดำเนินการสั่งซื้อตามขั้นตอนปกติได้เลย หากต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูคู่มือการใช้งานได้ที่เว็บไซต์มิซูมิ